สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้นำตัวปืนนะครับเดี๋ยวลูกซองหักรามไบคาเนี่ยมาทดสอบนะครับเรื่องของขีดความสามารถผมจะยิงกับเป้าระยะห้าสิบเมตรนะเป้าห้าสิบเมตรนะครับตรงนู้นนะครับไกลมากนะเห็นลิบๆเลยครับตรงนู้น จะยิงนะครับกับลูก buckshot นะว่าจะโดนไหมทั้งหมดห้านัดนะครับลองดูว่าห้าสิบเมตรเนี่ยกับปืนไบคานะครับตัวนี้ลำกล้องยี่สิบแปดนิ้วจะโดนสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับโอเค เริ่มเลยนะครับพร้อม นัดที่หนึ่ง ไกลมากนะครับเป้าเนี่ยเล็กนิดเดียวเองนะครับโอเค นัดแรกนะครับ อ่าผ่าน โอเคครับ นัดที่หนึ่งผ่านนะครับต่อไปนัดที่สองมา ไกลๆเลยนะครับตรงนู้นเลยนะ จัดศูนย์ปืนดีๆนะครับโอเค อ่า ต่อไปนัดที่สามนะครับมา นัดที่สามนะครับไปเลย นัดที่สี่ ถือว่าไกลมากนะครับ ยิงระยะไกลมาก นัดสุดท้ายนะครับนัดที่ห้ามา โอเคครับ นัดสุดท้าย โอเคครบนะครับห้านัดเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจำนวนห้านัดเนี่ยจะเข้าสักเท่าไหร่นะครับไปเลยมา ถือว่าเป็นการยิงครั้งแรกนะครับของปืนไอเนี้ยตัวไบคานะครับระยะไกลๆขนาดนี้นะ เริ่มเห็นลางๆนะเริ่มเห็นลางๆแล้วนะครับ โอเค มา ดูนะครับก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม นะเข้าเป้าทั้งหมดสิบสามนัดนะครับสิบสามเมตรนะก็ถือว่าพอประมาณนะครับถ้าเป็นคนก็ยังพอยิงโดนอยู่นะครับระยะไกลมากนะครับห้าสิบเมตรนะถือว่าเป็นปืนที่ให้ความแม่นยำเนี่ยสูงนะครับพอสมควรเลยนะครับยอดเยี่ยมมากโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ